เลย ฮะบสูบสูยกมือเลยยกมือยกมือก่อนยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้น
นี่น้องโพเงินนะครับผม น้องโพเงินก็มาขอบคุณแม่แม่ FC นะครับผม
เอาครับไปเร็วเลยครับรอเร็วสูงครับไปดิ
ขอบคุณครับหน่อยเร็ว
เอารอเร็วครับไปดิครับครับไปดิ
นี่คือทางเข้าซุ้มนะครับผม ทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราเอาดินมาถมใหม่นะครับผม เพราะว่ากลัวตรงนี้หักนะครับ ถ้าตรงนี้หักตรงนี้ขาดเข้าไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเรา เหมือนเราติดเกาะนะครับ ดูด้านนี้ครับผมด้านนี้ก็เป็นน้ำนะครับ น้ำนี้ล้อมรอบไว้หมดนะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็นแม่น้ำมูลนะครับ นี่ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็นแม่น้ำมูลล้อมรอบไว้หมดนะครับ นี่ครับน้ำขึ้นมาอย่างมากเลยนะครับเหลืออีกไม่เยอะนะครับ ถ้าตรงนี้ขาดตรงนี้หักก็เข้าซุ้มไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพัง คำหมื่นนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มีกล้วยจาก ควันเจียวมาส่งนะครับ ผม จากคนเจียวมาส่งจากคุณพี่ละวีและก็คุณแม่สมคิดนะครับ ส่งมอบมาให้ซุ้มท่าทรายนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณคร
ครับผัม
บ
มีทั้งหมดกี่ถุงครับ
พี่ยังนอนครับผม
พี่ละวีกับแม่สมคิดนะครับ
พี่ระวีครับผม ครับต้องขอขอบคุณ คุณพี่ระวีครับผมกับคุณแม่สมคิดนะครับผม ที่ได้นำ กล้วยหวานๆมาให้น้องช้างซุ้มท่าทรายของเรานะครับ
แต่ยังไม่สุกเนาะ
ครับแต่ยังไม่สุกครับเราต้องรอให้สุกก่อนเนาะพ่อตุ้ง
ครับไม่ทั้งหมดมีกี่ถุงครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ครับผม ตามจำนวนช้าง
อ๋อ 13
เลย ฮะบสูบสูยกมือเลยยกมือยกมือก่อนยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้น
นี่น้องโพเงินนะครับผม น้องโพเงินก็มาขอบคุณแม่แม่ FC นะครับผม
เอาครับไปเร็วเลยครับรอเร็วสูงครับไปดิ
ขอบคุณครับหน่อยเร็ว
เอารอเร็วครับไปดิครับครับไปดิ ครับผม
ขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมขอบพระคุณคุณพี่ระวีและก็คุณแม่สมคิดมากๆนะครับ นี่ครับผม ชม
อาปากเลยอาปากหน่อย
ช่องปากของพวงเงินนะครับ ดูฟันนะครับ ดูฟัน
อาปากอาปากสูงสูง สูง สูงเร็วสูง สูง
เสียงนะเอ้ย
เสียงดังลูกเสียงดังครับรับเร็วครับไปลูกครับ
โอ้แสบแก้วหูเลยครับ
เอา เยี่ยวมาเลย
นี่นะครับผมก็น้องช้าง อยู่ที่นี่นะครับผมเมื่อคืนนึกว่าฝนจะไม่ตกนะครับที่ไหนได้ตกลงมาจนได้ครับ ไม่รู้นอนเต็มอิ่มหรือเปล่านะครับผมแม่โบสวัสดีเจ้ากันเร็ว เสียง มันหวานหน่อยเร็วเสียงมันหวาน มันหวานเสียง เฮ้ยเดี๋ยวรอให้กล้วยสุกก่อน เดี๋ยวรอให้กล้วยสุกก่อนเดี๋ยวรอให้กล้วยสุกก่อนรอกล้วยสุกก่อนเลย
ได้หัวได้หัว
ช่วงนี้ก็ช่วงพายุเข้านะครับผม
หัว ได้หัว ได้
แม็กกี้ครับแม็กกี้
หัว ได้
ครับเร็วครับ ครับ
ภูผานี่นอนเล่นโคลนแล้วนะครับ
ครับ ครับดิครับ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 
ตอนนี้เรากำลังฝึก น้องพวงเงินเต้นนะครับผมจะได้มีแดนเซอร์เพิ่มขึ้นมาอีกเชือกนะครับผม ต้องฝึกนะครับผมตอนนี้ควานทิว กำลังฝึกนะครับผมจะให้ พวงเงินเต้นท่ากวนๆนะครับผมเพื่อจะเป็นสายแดนนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมที่เรามีตะขอนี่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเขารุนแรงนะครับ แค่สะกิดนะครับผมแค่สะกิดให้เขา รู้จักยกขานะครับผม นี่คือวิธีการฝึกอีกแบบหนึ่งนะครับผม
พอไปแน่นนะ
นี่ครับผมเราไม่ได้ใช้ตะขอเกี่ยวครับแค่เราถือเขาก็รู้นะครับว่าให้ยกข้างไหนนะครับ เต้นสับขาครับเต้นสับขาครับดูขาครับ
คิดเยอะไหนมาหาจนไม่แข่งกัน เอาถึง
นี่ครับเริ่มสับขาได้แล้วครับเก่งมากครับ เราแค่ใช้ตะขอ สะกิดนะครับเราไม่ได้ทำอะไรรุนแรงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนี่ครับเจอท่ากวนๆแล้วครับผม จำเอาผลไม้ให้กินหน่อยทำได้แล้วนะ เอากล้วยให้กินแล้วนะครับผมถ้าเขาทำได้แล้วก็จะให้เขากินนะครับน้องช้างจะได้รู้นะครับว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะครับผมนี่ก็คือวิธีการฝึกช้างนะครับ
จับเว้นเนี่ยมันถือเด้อที่ทีตัวใด
ขวาซ้าย
เอาซ้ายขวาซ้าย
ขวาซ้าย
เอาคนสั่งแล้วก็คนยกคนละข้างครับ
ซ้ายขวาซ้าย
ไม่ต้องทำแรงไม่ต้องยกแรงพอดีแค่นี้สวย
ซ้ายขวาซ้าย
สับขาหน่อยแล้วยกซ้ายขวาซ้ายแล้ว
ซ้ายขวาซ้าย
เก่งนะครับ
ขวาซ้าย ซ้าย
นี่เก่งแล้วครับเก่งแล้วเก่งแล้วครับ นี่นะครับเดี๋ยวไอ้สองพี่น้องมานี่ก่อนครับ
ครับผม
มี FC ถามกันมาคนไหนควานทัดคนไหนควานทิวนะครับผม นี่แนะนำครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมควานทิวครับผม
ครับผมควานทัดครับ
ในของพี่น้องนะครับผม
เอา
เอา
ซ้ายขวาซ้ายก่อนเร็วลูก เอาซ้ายนี่เอาไหมเอาไหม
ลุก
เดี๋ยวให้รถออกก่อน
มาเร็ว
ครับผมเริ่มสับได้แล้วครับผมสับขาเร็วสับ ซ้ายขวาซ้ายหน่อยเร็ว กำลังงงครับกำลังงง
ครับ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 เก่งนะครับเก่งแล้ว เราก็จะย้ายช้างนะครับผมไปที่หลักอื่นนะครับ ย้ายไปที่หลัก แม่น้ำนะครับผม ไปผูกใกล้ๆน้ำนะครับจะได้เล่นน้ำครับตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางคืนแล้วก็เอามาขึ้นมาที่สูงนะครับ เพื่อปลอดภัยในการน้ำ ในระดับน้ำนะครับผมเราก็ต้อง เฝ้าดูนะครับผม นี่คุณอ้วนก็คนหญ้าตามไปครับ
มานี่บนสูงเลยสร้างบนสูงกันเลย
บนสูงเลยนะบน
ภูผาเล่นโคลนสนุกเลยครับ
ซ้ายขวาซ้ายเร็ว
ซ้าย
ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
สำหรับวันนี้นะครับผมก็มันต้องขอขอบพระคุณนะครับผม คุณพี่ละวีและก็คุณ แม่สมคิดนะครับที่ส่งกล้วยมาให้นะครับผม กล้วยก็มาถึงหลายวันแล้วนะครับแต่เรา รอให้สุกแต่ว่ากล้วยยังไม่สุกเราก็เลยต้อง เอาไว้อีกนะครับผมเก็บไว้อีกนะครับผมต้องขอบคุณคุณแม่แล้ว คุณพี่ละวีแล้วก็คุณแม่สมคิดมากๆนะครับที่มอบกล้วยมาให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณคนเจียวนะครับที่ได้เอามาส่งที่ท่าทรายนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ขอให้คุณแม่คุณพี่จงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับผมปกปักรักษาพระคุ้มครองเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดปีและก็ตลอดไปและก็ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับที่เมตตาชาวช้างนะครับผมขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณจากใจ ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ที่ท่านได้ทำ จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายนะครับอยู่เย็นเป็นสุข เจริญเจริญทำมาค้าขึ้น ให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับผมคนโต้งก็ขอเป็นตัวแทนนะครับผม ขอบคุณแม่แม่พี่พี่ FC นะครับผม ทุกท่านนะครับผม ที่ได้เอ็นดูเมตตาชาวช้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังกระเหมือนด้วยนะครับผม ฝาก เป็นกำลังใจให้น้องๆช้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ